สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะจะทำขึ้นเพื่อเป็นการสอนวิธีการใช้เว็บไซต์ ดับเบิลยู สาม สคูล ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บไซต์ในการเอาไว้เขียนโค้ดแบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะใช้เขียนภาษา HTML โอเคเนาะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู สาม School ตัวนี้เลยที่ขึ้นมา กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ลิงก์แรก ดับเบิลยู สาม สคูล ดอท คอม คลิกเข้าไป อ่ะ ดูหน้าตานะคะ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์ ดับเบิลยู สาม School ก่อนอื่น ก่อนที่จะทำอะไร ควรที่จะล็อกอินก่อน มุมนี้ ขวาบน ล็อกอิน มันสามารถล็อกอินได้โดยใช้ Google หรือ Facebook อยากให้นักเรียนล็อกอินนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆ ไม่ล็อกก็ได้ แต่สำหรับคนที่ล็อกอินไว้ งานทุกสิ่งอย่างมันจะสามารถเก็บไว้ได้ แต่ใครที่ไม่ได้ล็อกอิน เธอต้องเขียนให้เสร็จและรันออกมา ถ้าเธอเผลอกดออกหรือกดกลับเนี่ย โค้ดที่เธอเขียนมาทั้งหมด ที่อาจจะเขียนเสร็จหรือไม่เสร็จ มันจะหายไปทันที แต่ถ้าเธอล็อกอิน งานทุกสิ่งอย่างที่เขียนไว้ มันจะเหลือ มันจะบันทึกให้นะคะ เพราะฉะนั้นสมควรที่จะกดล็อกอิน อ่ะ ครูล็อกใช้ Facebook ทุกคนน่าจะมี Facebook น่าจะง่ายที่สุดละ ก็ให้สิทธิ์การเข้าถึงของมันไปอ่ะ อันนี้ไม่ต้องสนใจ เราใช้อันฟรี กดฟรีตรงกลาง แล้วก็ connect อันนี้จะเป็นหน้าตาโปรไฟล์ของเรา อันนี้ชื่อครู ไม่ต้องสนใจนะคะ กดไปที่ตรงนี้ ตรงมุมซ้ายบนคือตรงนี้ กดไปตรงนี้ อ่ะ กดไป เดี๋ยวนะ กดไป มันจะกลับมาหน้าแรกใช่ไหมคะ กลับไปหน้าแรกแล้วให้นักเรียนคลิกเลือก HTML ตรงนี้ อ่า คลิกไป อ่า มันจะมาหน้านี้ ไม่ต้องสนใจ มันจะเป็นบทเรียนภาษา HTML นั่นแหละ ให้นักเรียนเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาและหาคำว่า try try it yourself ตัวนี้ แล้วก็คลิกเข้าไป ตามนี้เลยนะ คลิกเข้าไป มันจะมาหน้านี้ค่ะ มันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนข้างบน กับส่วนข้างล่าง ส่วนข้างบนคืออะไร ส่วนข้างบนคือพื้นที่ที่เธอเอาไว้เขียนโค้ด ที่เธอต้องเขียนโค้ดทุกอันทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในช่องนี้ช่องข้างบน ข้างบนเนี่ยสามารถลบทิ้งได้ แล้วก็เขียนโค้ดตัวเอง แล้วก็ช่องข้างล่างคืออะไร ข้างล่างนี้ ช่องล่างนี้คือจอแสดงผลของโค้ดด้านบนนี่แหละ สมมุติว่าเธอเขียนโค้ด อ่ะ เดี๋ยวนะ สมมติว่าโค้ด โอเค ครูจะลองเขียนเป็นโค้ด เขียนคำว่าแก้รอมสอ่ะ สมมติอันนี้คือโค้ดของครูนะ แล้วครูสมมติว่าเขียนเสร็จแล้วโค้ดทุกสิ่งอย่างเขียนเสร็จให้กดไปที่ปุ่ม run สังเกตเห็นข้างล่างไหม หน้าจอแสดงผลมันเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นคำว่าแก้รอมสที่ครูเพิ่งเขียนไปเมื่อกี้ ก็คือส่วนข้างบน อ่ะ จำไว้ส่วนข้างบนคือส่วนที่เอาไว้เขียนโค้ด โค้ดตัวนี้ลบทิ้งได้ แล้วให้นักเรียนเนี่ยไปหา ไม่ใช่ไปหา ครูเพิ่มไว้ให้หมดแล้ว ว่าไหนคืองานแก้รอ อันไหนบ้าง อยู่ในแพดเล็ตนะคะ ให้ไปดูตรงนั้น แล้วก็มาพิมพ์ในช่องนี้ พิมพ์ลงไปในช่องนี้ให้ครบทุกบรรทัด ถ้าผิดแม้แต่บรรทัดเดียว ผิดแม้แต่คำเดียว มันจะไม่สามารถกดรันออกมาได้ สมมติว่านักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนกดปุ่มรันตรงนี้ ถ้าโค้ดมันถูกข้างล่าง มันจะแสดงผลที่ถูกต้องออกมา ใน Padlet ครูส่งตัวอย่างโค้ดงานที่ต้องเขียนแล้วก็ตัวอย่างแสดงผลให้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในนั้นมีอยู่สี่งาน แค่ส่วนของตาราง ส่วนเนื้อหาของตารางเท่านั้น คนที่ไม่เคยส่งงานอะไรเลยตั้งแต่ ตั้งแต่กลางภาค ตั้งแต่เรียนแรกๆ อาจจะมีงานเพิ่ม เพราะทำสี่งานนี้แค่นี้คงคะแนนไม่ถึง คือบางคนไม่มีคะแนนเลย สอบก็ได้หนึ่งก็ได้ศูนย์อะไรเงี้ย มันต้องทำงานเยอะกว่าเพื่อน แต่อ่ะ อันดับแรกให้เข้าไปดูใน Padlet ก่อน แล้วก็ทำสี่งานนั้นน่ะมาส่งก่อน ครูจะดูว่าทำพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบวกคะแนนให้เต็มที่แล้วสี่งานนี้ เธอจะได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้ามันเกิน เราก็จะแก้รอได้เรียบร้อยไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันไม่ถึงอีก ครูก็จะให้งานเพิ่มเป็นคนๆไปนะคะ ครูจะเช็คงาน ครูจะบอกว่าให้ใครติดต่อหลังไมค์ครูสำหรับคนที่งานไม่ไม่พอคะแนนไม่พอจริงๆ ก็มาเอาคะแนน เอ้ยไม่ใช่ ก็มาเอางานเพิ่มจากครู เข้าใจไหมคะ นี่คือการแก้รอของวิชา HTML นะคะ วิดีโอนี้ก็คือสอนวิธีการใช้เว็บไซต์อันนี้เฉยๆ ส่วนงานที่ต้องเขียนให้เข้าไปดูใน Padlet ลิงก์ Padlet จะอยู่ในกลุ่ม ในแชทกลุ่มห้องของ สามทับสอง อยู่ในปักหมุดไปหาดู โอเคนะคะ